ตลาดสดตอนเช้า
哎，一个就好了，一个哪里够吃？我这个。
เสื้อตัวละ100เอาหยังไปกินเนาะ
来保暖衣来50块来哈，天鹅绒来哈，来来，衣来我来，
ฮะ
保暖袜来哈，体验价，这个你们也可以穿的，这一件哈，这一件你可以摸看看，啊，这很柔软的，
多少？
这个是150而已啊，这本来是卖250的，啊，有大件的，这个很柔软，台币150这很便宜，这个我们都卖200多块，舍不得买啊，就不要买了。这医疗啊，快话第一双10块钱要来穿。
<laughs> กินนี่ยัง นะยังอยู่บ่แม่นบ่ ขุดเอาในสวนตัวบ่มีก็ได้เอาไว้เขากินเบิด
ต้นหอมขี้กันนี่ระเบิด
ผักชีมีแล้วผักชีมีอยู่
ที่ดินดูนี่เอาบ่
เอาผักหอมก็ได้
ต้นหอมเด้
ไปหาผักหอมหน่อยก็ได้หรอก เป็นตาเปื่อย <laughs> ไปเบิ่งร้านพุทธข้างหน้าบ่ ที่เก่าเวลาเดิม หนาวก็หนาวฝนก็ตก ใส่ไปต้มบ่ ซื้อร้าน
对啊，没有，我是种地啊。
เอาหยัง
对啊，那要不要买啊？要不要当帮忙？
เอาบ่หมากหอยอะ <laughs> หมากกะทันอยู่ไสร้านนี้ติ หมากกะทันร้านอยู่นี่ติ เอานี่ไปคั้นใส่อั่นผักกะหล่ำบักแทนนะ
แล้วเราขั้นมา
คั้นบ่แม่นร้านพู้นบ่เออ
เรื่องอะไร
ผักชีคืองามแท้
3 อย่าง 50นี่
เออ
3 อย่างตามไม่เสีย
ก็จั่งซั้นแหล้ว เอาบ่ผักกาดนี่ กินบ่
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเอาหยัง
เอาหยังรึสิเอาเห็ดไปแกง เอาอยู่บ่เห็ด
20块，
โอ้สองอัน80
OK，
อันละถุงละ50
OK，谢谢，拜拜。
บ่ร่วม
มันรวมกันนั่นแหละ
ไปต้มกินเนาะ
那两个50。
เอาเทียร่วมมาด้วย
เอาใส่ เอาคะน้ามาใส่อีกก็ได้ เอาที่มันเป็นดอกนะจักสองอันก็ได้ดอก
กินร่วมกันเลย
มัน3กรัม50เด้
เอาตัวเรา
เอามาโลดอันใดก็ได้อันนั้นล่ะเอามาโลด
นี่บ่
อืม
เฮ็ดเหนือไปบ่
ใส่หยัง ต้มหยัง
บ่จะสิกินหยังอ่ะ
ให้总共
กินหยังนะ
สองถุง80มันแพง สองถุง80เราไปซื้อคาฟูบ่ดีกว่าบ่
กินหยังถุงละ50บ่
อืมถุงละ50
3块钱，没关系，没关系，谢谢。好，这样100块，谢谢，谢谢。900，谢谢。
ย่างไปขนเงินไป
ฮะ
ย่างไปขนเอาหยังไปกิน
จั่งว่า อันนี้บ่มากระทันอันนี้เนาะ
บ่มีหยังซื้อหยังกิน รถไปขนบ่มีหม้องซื้อ
กดใส่กดนี่บ่
สิย่างไปที่นี่
เดี๋ยวพี่เลาะท่า
这个就好了，这个其他不用吗？
ครับ เรื่องนะ
谢谢你啊，谢谢。
在这里，
我一百一百哦。
那个红红的都是姜，姜可以去。
我的记忆开。
เขียบก็มี
来牛肉，要来个。
ขิงข่า
看看呢。
哦，那两个50，两个50，一个30。
ครับเบิ่งซื่อๆจักสิกินหยัง
ต้มไก่กินว่าเดียวเนาะ นี่คือข้าวกิน มา
จักกินหยัง <laughs> เบิ่งข้างหน้าปะ เบิ่งทางผม
ดูตัวนี้ย่างเข้าใหม่ได้ป่ะ
啊，那个就没有，每个贝。
หน่วยอิหยังคือแดงอ่องต่อง
来看一下，
นี่เอาปลาไปต้มบ่
100哦，看一下哦，
มีปลาเลย
เด้
มีแต่หอยเหรอ
看一下。
เอาต้มบ่เอาจักหน่อยๆก็พอดีต้ม
อืม
这个一斤多少？
这个吗？这个一斤180，
对โลละ180
ไม่เลย คือปลาอิหยังน่ะ
大概
ปลากระพง
这个大概3个150，大概，
เอานี่บ่ไปต้มเอา
对，大概来看你要吃几个都可以，哈，吃得完就好。
เห็ดใส่เอา
ใส่โลละสัก200ก็ได้พี่ ใส่นี้
พอละส่ำนั้นก็พอละ
这个130，130，
เอา200
เอา
OK，
เดี๋ยวไปซื้อเห็ดใส่
ซื้อ 200 ซื้อให้ก่อนเถอะ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเห็ดใส่
นี่กินมัน130นี่
等我一下哦，哈。
อืม
ก็บ่มันใส่200
สามตอน130เด้ร้านเห็ดนี่
มันใส่ละหลายก็เลยต้องกินให้คือๆ
นี่ ร้าน ซื้อหัวปลาแซลมอนไปต้ม
你好，
สมมะ
เที่ยวหยังร่วมเฮ็ดหยัง
包多少？多少
บ่
150
มันจะได้ใส่ครับ
เอาแบบนี้เอาขาวๆอ้วนเอาขาวๆนะเออ
เนาะเออปุ่มๆอยู่
อันนี้เอาแบบนี้
แต่พี่เอาร่วมใส่ไปโลด
太好吃啊！黑美人
เอานี่เอานะพี่นะ100 นี่150
เนาะ เอา 300
อันนี้นี่
谢谢。
นี่ก็เรียนให้เขาอยู่
ใส่เฮ็ดอะไรนี่ เดี๋ยวจะส่งอะไรไปเหลือทีเดียว
เป็ดตัวละ200ปลายมาอีก <laughs>
บ่ได้ที่กินเลย เที่ยวสู่ครับแล้ว
กระเทียมเรายังอยู่บ่
อืม ผมมีหัวแต่มันสื่อมันสื่อ สื่อมันสื่อ แล้วเขาจะของ เนี่ยมันสื่อ
<laughs> เปลี่ยนอีกแล้ว
เออที่ต้องหอมหน่อยเนี่ย
เออเดี๋ยวหาเบิ่งนำเลาะข้างทางนี่มีบ่
เออนี่ก็น่ามีนี่ว่า ก็สุ่มปลาเออที่เขา
เบิ่งกันพุ่นน่ะข้างหน้าพุ่นน่ะ เด้นี่ นี่ เด้ยาย 送一把多少？20 บ่ต้องดอก เอาบ่ผักกาดดอก 一把多少？
这个250。
拿一个就好了。
谢谢。
สวัสดีครับ เดินตลาดฝนตก เทิงฝนเทิงหนาว คือเย็นแท้ ไปซื้อจงลี่อยู่ละ สิ้นเดือนเข้าไป
ซื้อรองเท้าไว้
บักพริกเขายังหลายอยู่บ่ เอาพริกจักโลกัน พี่ว่ามันใกล้สิเบิดแล้วเด้
Ay. Dami nito. Ito may sili pala, oh.
一斤。
你要多少？
一斤。 บ่ เดี๋ยวพี่จ่ายดอก เดี๋ยวพี่สิจ่ายดอก 斤多少？
160。
还给他200而已啊。
Ay, ito may sili.
ไปเรียบร้อย ผลไม้สดแดงจึ่งคืง <laughs> น้ำหอมน่ะก็บ่มาขายจักเทื่อได้เซาขายแล้วมั้งไอ้ครีมอะ
那不是要炸吗？它是够炸的，我们是够炸。
โอเค
เราบ่ได้ไปหาหม้องอันสูบลม